ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Brain Restoration by Neung อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนผม ได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกไปนะครับ แต่ปรากฏว่า อาจจะเพราะว่าไอ้ ลูกสูบปั้มเบรคอะครับมันอาจจะสกปรก มันก็เลยทำให้มันติดครับดูมันฝืดฝืดมากนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะทำการรื้อชุดลูกสูบออกมาทำความสะอาดดูครับดูว่าจะหายหรือเปล่า ติดตามชมกันได้ครับ สายน้ำมันเบรกตัวนี้ผมจะใช้ ครีมล็อก บีบบีบไว้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันออกมาลากอากาศย้อนเข้าไปนะครับ บีบสายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลดสายออกนะครับ ปลดสายน้ำมันเบรกออกนะครับ น้ำมันเบรกไหลนะครับเอาผ้ารองไว้ ออกมาแล้วนะครับ
A few moments later.
เราก็จะทำการชำแหละต่อนะครับ ข้างใน ข้างในค่อนข้างจะเป็นสนิมอยู่เหมือนกันครับมันเลยทำให้มัน สาเหตุที่ทำให้มันฝืดนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาลูกสูบออกมาก่อนนะครับ ออกมาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับสาเหตุ อือหือ เห็นไหมครับ โอ้โหครับ ดูครับข้างใน โอ้มืดจัง โอ้โหสาเหตุครับ แต่มันไม่รั่วนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดครับ ให้เกลี้ยงเลยนะครับ
A few moments later.
เอ่อ ลูกสูบมีรอย กัดของสนิมนะครับ เป็นร่องแต่ว่า น้ำมันยังไม่ซึมไม่รั่วไม่เป็นไรเราใช้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าข้างหน้า มีน้ำมันรั่วซึมน้ำมันเบรกรั่วซึมออกมาเราค่อยเปลี่ยนลูกสูบนะครับ เป็นลูกสูบไซส์ห้าสิบสองนะครับ อ่ะครับวันนี้ไหนๆก็ รื้อออกมาละทำความสะอาดลอกสีเดิมทิ้ง เดี๋ยวนี้จะ ลองพื้นก่อนแล้วพ่นสีเหลืองใหม่นะครับ ครับ หลังจากที่เรา ทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สดใสสวยงาม เราก็จะเริ่มมาประกอบกันนะครับ อันนี้พอเราล้างทิ้งไว้นาน เราล้างทิ้งไว้นานมันก็เลย ขึ้นสนิมครับสนิมแค่ผิวเบาๆครับไม่มีปัญหาอะไร ก็เช็ดออกได้ จารบีครับเราจะใช้จารบีตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวไฮเทมนะครับ ทนความร้อนประมาณสองร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับ ลูกสูบครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดไว้แล้ว เราก็จะชโลมจระบีบางๆไว้นะครับ ทั้งข้างในข้างนอก ทาบางๆนะครับไม่ต้องทาหนานะครับ ทาแค่บางๆก็แค่ให้มันเคลือบครับ แล้วก็จากนั้นก็เอามาทาตัวลูกสูบ ก็พักทิ้งไว้ก่อน ข้างในนี้ก็เหมือนกันครับชโลมจระบีบางๆไว้ครับ เอากันสนิมก่อนนะครับหรือเวลาประกอบจะได้ง่ายนะครับ ยางครับ ยางโอลิงของลูกสูบนะครับ ก็ชโลมจระบี บางๆไว้นะครับ ใส่โอลิงเข้าไปก่อนเลยนะครับ อ่าโอเค ใส่เข้าไปในร่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยางกันฝุ่นครับ จะเห็นว่ามันมีขอบตัวนี้นะครับขอบตัวนี้จะอยู่กับร่องข้างในนะครับ โอเคกว่าจะใส่ได้นะครับ อ่านี่สามารถหดเข้าไปสุดได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราประกอบ ยางกันฝุ่นกับลูกสูบเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าลูกสูบจะดันเข้าไปสุด ผมก็จะทำการยึดตัวนี้เข้ากับตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เราทำการยึดท่อน้ำมันเข้าไปนะครับ อย่าลืมใส่แหวนทองแดงนะครับ ใช้ประเจเบอร์สิบสองขันนะครับขันแค่พอตึงมือนะครับ ขันแรงเดี๋ยวรูดนะครับ เดี๋ยวขาด โอเค ล็อกตัวไล่ลมก่อนนะครับ โอเค ผ้า disc เบรกเข้าไปนะครับ โอเค ใส่น็อตข้างล่างนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แน่น เหมือนเดิมครับพระเอกของเรา วาล์วกันกลับครับ แล้วก็ขวดเปล่า ก็คลายน็อตนะครับ โอเค โอเคไม่มีอากาศแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ล็อกก่อน โอเคล้อนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันที่อีกข้างหนึ่ง
A few moments later.
อันนี้สำหรับล้อด้านขวานะครับติดเหมือนกันครับฝืดครับ ถอดครับ เหมือนเดิมครับ เราใช้คีมล็อกบีบสายไว้นะครับ บีบไว้นะครับ ไม่ให้อากาศย้อนเข้าไปนะครับ ก็ประแจบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ เอาสายออกเลยนะครับ เบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้กับตัวล่างนี้นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ติดครับ ติดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปล้างตัวนี้ให้เรียบร้อย ทำสีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับ หลังจากที่ผมเปิดลูกสูบออกมาครับ โอ้โห ดูข้างในครับ เป็นเม็ดๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอ เวลาไปล้างก่อนนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่อบสีมานะครับ สี่สิบสององศา อุ่นนะครับ เริ่มประกอบกันนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกัน หลังจากที่เรา ย้ำเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับไล่น้ำมันไล่ลมเรียบร้อย ตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับหมุนได้แล้วนะครับ จากตอนแรกที่มันติดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ